สวัสดีค่ะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตามดูนะคะ ชีวิตของลิลลี่ว่าวันนี้จะไปทำอะไรบ้าง คือตอนนี้กำลังขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วง อันนี้คือแบบ8โมงกว่าแล้วนะคะ คือคนน้อยมาก เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้คนต้อง work from home เยอะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะคะอ่ะบอกก็ได้เดี๋ยวจะไปบางนานะคะ ไปคุยงานกับน้องคู่หนึ่งเป็นใคร เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมต่อไปนะคะ ค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินอีกครั้งหนึ่งที่คนก็ไม่ได้เยอะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ9โมงแล้ว ปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคนจะเยอะมากและแน่นมากเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าด้วยสถานการณ์ เดี๋ยวกำลังจะไปสถานีสุขุมวิทนะคะ เพื่อที่จะไปต่อ BTS แล้วก็จะไปลงที่สถานีอุดมสุขต่อไป แล้วตอนนี้กำลังจะออกจากสถานีนะคะ ใต้ดินเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าเป็นอันดับต่อไป สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าชีวิตมันไม่ต้องรีบเร่งเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่าเราเดินเนี่ยเราก็ต้องเว้นระยะห่าง แล้วก็เราก็ต้องมีแอลกอฮอล์พกติดตัวอยู่ในกระเป๋านะคะ ชีวิตมันก็แตกต่างไปอีกแบบนึงนะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะเช้านี้มีใครได้คุยกับพระเจ้าหรือยัง พระเจ้าบอกอะไรไหม ได้ยินเสียงของพระเจ้าไหม หรือว่าเช้านี้มีใครมีความรู้สึกว่าเหนื่อย ท้อแท้ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบ มีความรู้สึกแบบนั้นไหม พี่น้อง พระเจ้าไม่มีที่จะไม่ตอบคำอธิษฐานของเรานะคะ พระเจ้ากำลังสอนเราหลายๆอย่าง ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ เราจะเรียนรู้ในการที่เราจะไว้วางใจพระเจ้าได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ถ้าพี่น้องยังไม่ได้กดไลค์นะคะ หรือติดตามในช่องของ Lily Blessing นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำรายการดีๆ โปรแกรมดีๆ ออกมานะคะ จริงๆแล้วสิ่งนี้คือความฝันของตัวเองที่มีมาตั้งแต่ต้น พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้กระทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงแล้วนะคะ ความตั้งใจในการที่จะทำช่องนี้ก็คือว่าที่หนึ่งก็คือหนุนใจ แล้วก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ตกหลุมรักพระเยซู ผู้ที่ไม่ได้เป็นศาสนา แต่พระเยซูทรงเป็นความรัก และเป็น true love เป็นรักแท้นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ถนนสุขุมวิทแล้ว อันนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดแล้วก็ เปลี่ยนขึ้นเป็น BTS เพื่อที่จะไปลงสถานีอุดมสุข ไปทำงานกันไปคุยกันกับน้อง หนุนใจว่าทุกอย่างนะคะ พระเจ้ากำลังฝึกเรา และพระเจ้ารักเรา บางครั้งพระเจ้าอาจจะตัดแต่งกิ่งในชีวิตของเราเหมือนกับเถาองุ่น เพื่อที่จะให้เราเกิดผลมากยิ่งขึ้น ไม่มีอะไรเลยในชีวิตของเราที่พระเจ้าไม่รู้ และถ้าพระเจ้าอนุญาตนั่นหมายความว่ามันต้องมีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่นะคะ ชีวิตที่เราเดินกับพระเจ้าเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเสมอไป และส่วนใหญ่ก็ เท่าที่จากประสบการณ์ตัวเองก็คือว่าเวลาที่พระเจ้าฝึกเราเนี่ย พระเจ้าไม่เคยเอาเราไปในแนวดิ่งเสมอไป บางครั้งพระเจ้าให้เรา เดินอ้อมบ้าง ซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับประชากรอิสราเอลเนาะที่เขาเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเดินอยู่ถึง 40 ปี แต่พระเยซูเดินแค่ 11 วัน พวกเรารู้อยู่แล้วว่าในการที่พระเจ้าอนุญาตให้เขาเดินถึง 40 ปี เพราะว่าเขาเพิ่งถูกปลดปล่อยจากการที่เป็นทาส แล้วคิดสภาพว่าคนที่ผู้ที่เป็นทาสมาอยู่ 400 ปีเนี่ย นั่นหมายความว่า ลูกหลานเนี่ยคือเกิดมาก็เป็นทาสอะภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าชั่วโคตรอะไรประมาณนั้น ก็คือว่ากี่รุ่นกี่รุ่นก็เป็นทาส โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน BTS แล้วนะคะ เมื่อกี้ต่อก็คือว่า คือเกิดมาลูกหลานก็เป็นทาสนะ กี่รุ่นกี่รุ่นก็เป็นทาส แล้วนั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย คือเขารู้แต่ว่าการเป็นทาสเท่านั้น และทาสเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องคิด ไม่จำเป็นต้องใช้สมอง แค่ปฏิบัติตามในสิ่งที่นายสั่งเท่านั้น แต่ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นดังนั้น ดังนั้นพระเจ้าจึงอนุญาตให้ประชากรอิสราเอลเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี เพื่อ ให้เขาได้เปลี่ยนมุมมองฝึกเขาเพื่อที่ ความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะพัฒนาบุคลิกภาพของเรานะคะพี่น้อง ถ้าจะพูดภาษาง่ายๆเลยก็คือว่า เราจะถูกพัฒนาบุคลิกภาพให้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นผ่านความทุกข์ยากของเราที่เกิดขึ้น และทุกอย่างมันมีเวลาของมันเสมอนะคะ ถ้ามันมีเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดจบได้ เดี๋ยวเจอกันต่อไปนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
สวัสดีค่ะ สรุปแล้วเราก็มาถึงที่หมายของเรานะคะสวัสดีก่อนค่ะ Say hi สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงโรงเรียนของน้องๆเรากันแล้วนะคะ ก็คิดว่าวันนี้นะคะกับลิลลี่ก็น่าจะมีความสุขนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ